หากเราไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังกับเรื่องที่ไม่เป็นไปตามที่เราคิด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Movie4U วันนี้เรามาประเดิมกันที่ EP แรกของซีรีส์ชื่อดัง Game of Thrones Season 5 เรื่องราวดำเนินมาถึงครึ่งทางแล้ว บอกได้คำเดียวว่าเนื้อหาจะยิ่งทวีความเดือดขึ้นเรื่อยๆ เอาละตอนนี้เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่เด็กหญิงสองคนที่พากันเดินเข้าป่าไปหาบ้านแม่มดหลังหนึ่ง เด็กหญิงชุดแดงก็พูดกับแม่มดว่าเจ้าสามารถดูอนาคตได้ใช่ไหม ช่วยดูให้ข้าหน่อยว่าจะเป็นยังไง หากไม่ดูให้ข้าจะสั่งคนมาควักลูกตาของเจ้าออก ที่นี่คือดินแดนของพ่อข้า ฝั่งแม่มดที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ได้กลัวอะไร เธอหัวเราะออกมาแล้วพูดว่ากรีดเลือดเจ้าให้ข้าชิมสิ แล้วข้าจะดูอนาคตให้เจ้า เด็กหญิงก็ทำตามที่แม่มดบอก แม่มดชิมเลือดของเธอแล้วพูดว่าเจ้าถามมาได้3ข้อ แต่รับรองได้เลยว่าเจ้าไม่ชอบคำตอบอย่างแน่นอน ฝั่งเด็กหญิงก็ถามไปว่าข้ามั่นกับเจ้าชายเอาไว้จะได้แต่งกันเมื่อไหร่ แม่มดก็ตอบกลับมาว่าเจ้าไม่ได้แต่งกับเจ้าชาย แต่เป็นกษัตริย์ เจ้าจะได้เป็นราชินี เมื่อเด็กหญิงได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก แต่แม่มดก็พูดต่อว่าเจ้าจะได้เป็นราชินีอยู่พักหนึ่ง จนมีราชินีองค์ใหม่มาแทนที่เจ้า สาวกว่าและสวยกว่าเจ้า นางจะมาแย่งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเจ้า เมื่อเด็กหญิงได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจนัก แม่มดก็หัวเราะเยาะใส่เธอ ที่อยากจะรู้อนาคตแต่พอรู้แล้วกลับรับไม่ได้ และเด็กหญิงคนนั้นก็คือเซอร์ซี่แลนนิสเตอร์นั่นเอง ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ลอร์ดทั้ง 7 อาณาจักรต่างเดินทางกันมาที่ King's Landing เพื่อมาร่วมงานศพของลอร์ดไทวิน เซอร์ซี่ที่เสียใจมากเธอก็ไม่ยอมทำพิธี ปล่อยให้ลอร์ดทั้ง 7 อาณาจักรรออยู่ข้างนอก เธอเข้าไปข้างในโบสถ์ที่เก็บร่างของลอร์ดไทวิน ซึ่งเจมี่เองก็อยู่ข้างในนั้น เธอพูดขึ้นว่าพ่อรักเจ้าและไม่เคยอยากจะให้เจ้าเป็นองครักษ์ และดูตอนนี้สิ เจ้ากลับมาปกป้องศพของเขา เจมี่ก็ตอบกลับไปว่าสิ่งที่เขาสร้างนั้นเป็นของเรา เขาสร้างเพื่อเราตั้งใจมอบให้เรา แต่พวกข้างนอกนั่นพยายามจะช่วงชิงมันไปจากเรา ที่พวกนั้นมาก็เพื่ออยากจะมาดูว่าเขาตายจริงไหม และเมื่อพวกเขาเห็นหินวางบนดวงตาของเขา ก็คงจะรีบฉีกอกเราทันที แต่เซอร์ซี่กลับตอบไปว่าไม่ใช่พวกนั้นที่ฉีกอกเรา แต่เป็นทีเรียนคนที่ฆ่าเขาต่างหาก ข้าเฝ้าบอกเจ้ามากี่ปีแล้ว แต่เจ้าก็ยังปกป้องมันมาตลอด ท่านพ่อจากไปแล้ว ส่วนเจ้าปีศาจน้อยก็ยังรอดตายอยู่ที่ไหนสักแห่ง เจ้าเป็นคนปล่อยมันใช่ไหม ฝั่งเจมี่ก็ไม่สามารถตอบโต้ได้ เซอร์ซี่จ้องมาที่หน้าของเขาและพูดว่าทีเรียนอาจจะเป็นปีศาจแต่อย่างน้อยมันก็ฆ่าท่านพ่ออย่างมีเหตุผล แต่ทว่าเจ้าเป็นคนที่ทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น เจ้าช่างโง่เขลานัก จงมองดูซะกับการกระทำของเจ้า เขารักเจ้ามากกว่าใครในโลกนี้ และดูตอนนี้สิ เธอให้เจมี่มองดูศพของลอร์ดไทวิน ฝั่งเจมี่ก็ได้แต่เงียบตอบโต้อะไรไม่ได้ เพราะเขาเองก็ไม่นึกว่าทีเรียนจะมาฆ่าลอร์ดไทวินแบบนี้ และภาพก็ตัดมาที่ทีเรียนที่อยู่ในลังไม้ เขาถูกหามออกมาจากเรือ จากนั้นลอร์ดวาลิสก็เปิดลังปล่อยเขาออกมา ทีเรียนที่อยู่ในลังไม้มานานก็มอมแมมไปทั้งตัว เขามองดูรอบๆแล้วถามไปว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอยู่ที่เพนทอสอย่างนั้นหรอ ลอร์ดวาลิสก็ตอบไปว่าใช่แล้ว ที่นี่คือบ้านของสหายข้าเอง เขาเป็นพ่อค้า ข้าเจอเขาเมื่อหลายปีก่อนกับเพื่อนคนอื่นๆ กลุ่มคนที่เห็นพ้องต้องกันว่าโรเบิร์ตบาราเทียนนั้นเป็นตัวหายนะ พวกเราทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่ออาณาจักร ด้วยการหนุนหลังพวกทาเกเรียน และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของความผิดพลาด จนทำให้เราทั้งคู่มาลงเอยที่นี่ยังไงล่ะ ทุกอย่างมีแต่แย่ลง เราต้องหาทางช่วยเวสเทอรอสจากตัวของมันเอง แต่ฝั่งทีเรียนกลับไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เขาเดินไปหยิบไวน์ดื่มอย่างต่อเนื่องพร้อมกับพูดว่า พอกันทีกับเวสเทอรอส ข้าไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวอะไรแล้ว และดื่มไวน์ต่อไม่ยอมหยุด ลอร์ดวาลิสก็ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ ตัดภาพมาที่เมืองเมอริน แม่มังกรสั่งนักรบผู้ไร้มนทิน ไปทำลายสัญลักษณ์บนยอดพีระมิดออก เหล่านักรบผู้ไร้มนทินก็ทำลายสัญลักษณ์นั้น พวกเขาช่วยกันโค่นมันตกลงมา หลังจากเสร็จงานนักรบผู้ไร้มนทินคนหนึ่ง ก็ได้เดินทางไปที่ซ่องโสเพณีเพื่อซื้อบริการ ถึงแม้เขาจะถูกตอนไปแล้ว แต่ก็ยังต้องการความอบอุ่นจากหญิงสาวอยู่ดี เขาให้หญิงสาวถอดเสื้อผ้าออกแล้วมานอนร้องเพลงกล่อมเขา นักรบผู้ไร้มนทินคนนั้นก็ผ่อนคลายจนเผลอหลับไป และแล้วเขาก็ถูกสังหารโดยคนที่ใส่หน้ากาก แถมยังทิ้งหน้ากากนั้นไว้ที่ศพอีกด้วย เมื่อแม่มังกรรู้เรื่องก็โกรธมาก ที่มีคนบังอาจมาสังหารคนของเธอ ซึ่งกลุ่มคนที่ใส่หน้ากากนี้มีชื่อว่าบุตรแห่งฮาปี้ เป็นกลุ่มคนชั้นสูงเก่าแก่ของเมอริน พวกเขาไม่พอใจที่แม่มังกรมายึดที่นี่ จึงออกตระเวนสร้างความไม่สงบไปทั่ว แม่มังกรก็สั่งให้จัดงานศพคนที่ตายในวิหารเกรตซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมอริน แถมนักบวชยังบอกอีกว่า ถ้าไปทำพิธีที่นั่น พวกบุตรแห่งฮาปี้จะต้องโกรธมาก แม่มังกรก็บอกไปว่ายิ่งต้องไปทำงูที่คลั่งจะได้โผล่ออกมาให้จัดการได้ง่าย ๆ ทุกคนก็เห็นด้วย เธอสั่งเกรเวิร์มให้ไปหาตัวการมาให้ได้ เกรเวิร์มก็รีบพาคนไปเตรียมตัว ตอนนั้นมิสซันเดย์ก็เข้ามาขอคุยกับเกรเวิร์ม เมื่อพวกเขาอยู่ด้วยกัน2ต่อ2มิสซันเดย์ก็พูดขึ้นว่าข้าได้ยินมาว่าผู้ไร้มนทินคนนั้นถูกฆ่าที่ซ่องของเมอริน และยังมีผู้ไร้มนทินอีกหลายคนที่ไปที่นั่นข้าขอถามเจ้าได้ไหม ว่าทำไมผู้ไร้มนทินถึงต้องไปที่นั่นด้วย เธอถามด้วยความอยากรู้ แต่เกรเวิร์มก็ตอบไปเพียงสั้นๆว่าข้าก็ไม่รู้เช่นกันแล้วเดินหนีไป มิสซันเดย์ก็ยังไม่ได้รับคำตอบที่แท้จริง เธอยังคงอยากจะรู้ว่าสรุปแล้วผู้ไร้มนทินนั้นถูกตอนมากน้อยขนาดไหน ตัดภาพมาที่เดอะวอลตอนนี้จอห์นกำลังฝึกซ้อมดาบให้กับฮอนลี่ เด็กคนที่สังหารอีกริดอยู่ เขาสอนฮอนลี่สู้อย่างถูกต้อง ส่วนฮอนลี่เองก็เคารพจอห์นมาก ส่วนทางฝั่งอาริเซอร์กับลูกน้อง ก็ยังคงไม่ชอบจอห์นเหมือนเดิม แถมแซมยังพากิลลี่มาอยู่ที่นี่อีกด้วย ฝั่งแซมก็เป็นกังวลไม่น้อย เพราะอีกไม่นานก็จะต้องเลือกตั้งผบ.คนใหม่ หากอาริเซอร์ได้เป็นผบ.กิลลี่ก็คงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แน่ๆ ซึ่งกิลลี่ก็พูดย้ำกับแซมไปว่าห้ามให้ใครไล่เธอไปเด็ดขาด แซมก็ให้สัญญา จากนั้นแม่มดแดงก็มาหาจอนว่าสแตนนิสต้องการจะพบเขา ทั้งสองจึงเข้าลิฟต์ขึ้นไปบนกำแพง แม่มดแดงก็จ้องจอนตาไม่กระพริบ จอนที่เห็นเธอใส่เสื้อผ้าบางมากก็ถามไปว่าท่านไม่หนาวเลยเหรอ แม่มดแดงก็ตอบกลับมาว่าข้าไม่หนาวเพราะมีเทพแห่งเพลิงอยู่ในกายของข้า แล้วเธอก็หยิบมือจอนไปแตะบนใบหน้าของเธอ แถมยังถามจอนไปอีกว่าเจ้ายังบริสุทธิ์อยู่ไหม จอนก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องถามแบบนั้น แต่เขาก็ตอบไปตามตรงว่าไม่ ซึ่งแม่มดแดงก็ตอบกลับมาว่าดีแล้วที่เป็นแบบนั้น เธอพูดไปด้วยยิ้มไปด้วย และทั้งสองก็ขึ้นมาถึงบนกำแพง สแตนนิสถามจอนไปว่า เจ้ารู้ไหมตอนนี้ใครปกครองวินเทอร์เฟล รูสโบตันไอ้คนทรยศ ที่เอากริชปักหัวใจร็อบสตาร์กยังไงล่ะ เจ้าอยากจะแก้แค้นไหม จอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าข้ามีสิ่งที่อยากจะทำมากมาย แต่ทว่าข้าสาบานตนเป็นไนท์วอชแล้วข้าต้องอยู่ที่นี่ เซอร์ดาวอสจึงพูดขึ้นว่าข้าได้คุยกับพวกไนท์วอชแล้ว หลายคนรักเจ้าแต่เกลียดก็ไม่น้อย มีคนเห็นเจ้านำศพหญิงคนเถื่อนออกไปเผานอกกำแพง พวกนั้นบางคนคิดว่าเจ้าชอบพอกับคนเถื่อนทำไมเจ้าถึงต้องทำแบบนั้น จอนก็ตอบไปว่าพวกเขาแค่เกิดอีกด้านของกำแพง พวกเขาไม่ใช่ปีศาจ พวกเขาก็เป็นคนเหมือนเรา สแตนนิสที่ได้ยินแบบนั้นจึงพูดไปว่าจะยังไงก็ตามข้าจะยึดแดนเหนือจากหัวขโมยกลับมา ไทวินแลนนิสเตอร์คนที่ถือหางของมันตายแล้วข้าจะตัดหัวรูสโบตันเสียประจาน แต่จะบุกได้ก็ต้องมีกำลังพล จอนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า พี่น้องไนท์วอชสาบานตนแล้วว่าจะไม่ยุ่งกับเรื่องเหล่านี้ พวกเราคงช่วยท่านไม่ได้ ฝั่งสแตนนิสก็ตอบกลับมาว่าข้าไม่ได้หมายถึงไนท์วอชแต่ข้าหมายถึงพวกคนเถื่อนต่างหาก ถ้าพวกเขายอมเข้าร่วมยึดวินเทอร์เฟลมาได้เมื่อไหร่ข้าจะประกาศให้พวกมันเป็นพลเมือง และให้ที่อยู่อาศัยอยู่ด้านในกำแพง นี่คือความยุติธรรมที่สุดแล้วข้าให้ชีวิตและอิสระ ถ้าแมนส์เรเดอร์ยอมคุกเข่าให้กับข้า เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่ามันไม่ง่าย เพราะว่าแมนส์เรเดอร์นั้นจะไม่ยอมคุกเข่าง่ายๆแน่นอน สแตนนิสจึงพูดไปว่ามันชอบเจ้า เจ้าจงไปกล่อมมัน หากมันไม่ยอมก็จะต้องตายสถานเดียว จอห์นที่ได้ยินคำขาดแบบนั้นก็ถามกลับไปว่าข้ามีเวลามากแค่ไหน สแตนนิสก็บอกไปว่าเจ้ามีเวลาถึงพลบค่ำรีบเข้าล่ะจอห์นสโนว์ช่วงนี้มืดเร็วซะด้วย จอห์นที่ได้ยินแบบนั้นจึงต้องรีบไปหาแมนส์เรเดอร์ ตัดภาพมาที่อาณาจักรเวล โรบินลูกของไลซ่าแอรินกำลังหัดต่อสู้ แต่เขาที่ไม่เคยจับดาบมาก่อนก็โดนอยู่ฝ่ายเดียว ลอร์ดลอยส์ที่เห็นแบบนั้นก็พูดกับลิตเติ้ลฟิงเกอร์ว่า ลูกของข้าจับดาบเป็นตั้งแต่เขาเดินได้ แต่โรบินนั้นอายุ 13 แล้ว ยังเหวี่ยงดาบเหมือนกับคนเป็นง่อยยังไงอย่างนั้น เขาคงไม่ได้เป็นนักสู้ที่เก่งแน่ๆลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ตอบไปว่า ใช่แล้วเขาคงเป็นนักรบที่เก่งไม่ได้ แต่เขามีสกุลที่ยิ่งใหญ่นั่นแหละโรบิน และแล้วก็มีคนนำจดหมายมาส่งให้เขา เมื่อลิตเติ้ลฟิงเกอร์เปิดอ่านก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องไปจากที่นี่ เขาจะพาซานซ่าไปที่ไหนสักแห่ง เขาสั่งลอร์ดลอยส์ให้ช่วยฝึกโรบินให้ ระหว่างที่เขาไม่อยู่ ฝั่งลอร์ดลอยส์ก็รับปากว่าโรบินนั้นจะปลอดภัย แต่ฝีมือการต่อสู้นั้นเขาไม่รับรอง และลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็พาซันซ่าออกไปจากปราสาทเอรี ห่างจากที่นั่นไปไม่ไกลนักบรีแอนกับพอทริกก็กำลังหยุดพักบรีแอนที่เจออาญาแล้วแต่อาญากลับไม่อยากให้เธอปกป้องเธอรู้สึกท้อแท้กับสิ่งที่ทำอยู่เธอไล่พอทริกว่าจะไปไหนก็ได้ไม่ต้องมารับใช้เธออีกต่อไปเธอบอกว่าข้าไม่ใช่ผู้นำข้าแค่อยากจะสู้เพื่อลอร์ดที่ข้าเชื่อมั่นแต่ลอร์ดดีๆคงจะตายไปหมดแล้วเธอพูดด้วยความสิ้นหวังแต่ฝั่งพอทริกก็ไม่ยอมไปไหนและตอบไปว่าถึงแม้อาญาจะไม่ต้องการให้ท่านปกป้องแต่ซานซ่าอาจจะต้องการก็ได้นะและในตอนนั้นขบวนรถของลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ผ่านมาที่นั่นพอดีแต่บรีแอนก็ไม่รู้ว่าข้างในนั้นคือซานซ่าทางข้างในรถม้าซานซ่าก็ไม่เข้าใจเช่นกันว่าลิตเติ้ลฟิงเกอร์นั้นจะพาเธอไปไหนเธอจึงถามไปว่าท่านบอกกับลอร์ดรอยส์ว่าเราจะไปที่แหลมอีเกอร์แต่นี่เรามาทางทิศตะวันตกซึ่งมันอยู่คนละทางกันเลยนะท่านจะพาข้าไปไหนกันแน่ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ตอบไปว่าลอร์ดรอยส์นั้นอาจจะเป็นคนดีก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวยังมีอัศวินคนอื่นๆอีกที่ข้าไม่ไว้ใจข้าเลยโกหกเขาไปซานซ่าจึงถามไปอีกครั้งว่าแล้วเรากำลังจะไปไหนกันลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ตอบไปว่าข้าจะพาท่านไปที่ดินแดนแสนห่างไกลที่แม้แต่เซอร์ซี่แลนนิสเตอร์ก็เอื้อมไม่ถึงซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าลิตเติ้ลฟิงเกอร์นั้นมีแผนอะไรและจะพาซันซ่าไปไหนอย่างที่รู้กันว่าลิตเติ้ลฟิงเกอร์นั้นทำได้ทุกอย่างเพื่ออำนาจ ตัดกลับมาที่งานศพของลอร์ดไทวิน มีคนมากมายมาร่วมงานในครั้งนี้ และหนึ่งในนั้นก็คือแลนเซลแลนนิสเตอร์ ลูกพี่ลูกน้องกับเซอร์ซี่ หากใครยังจำได้ แลนเซลนั้นเคยเป็นเด็กรับใช้ของเซอร์ซี่มาก่อน และเคยขึ้นเตียงกับเซอร์ซี่มาแล้วด้วย แถมเขายังเป็นคนรินไวน์ให้กับกษัตริย์โรเบิร์ตตอนที่ไปล่าหมูป่าอีกต่างหาก จนทำให้โรเบิร์ตเมาและโดนหมูป่าฆ่า แต่หลังจากที่แลนเซลบาดเจ็บในศึกแบล็กวอเตอร์เขาก็ผันตัวเข้าทางธรรม โดยมีลัทธิชื่อว่านกกระจอก เขาแต่งตัวมอมแมมและเดินเข้ามาหาเซอร์ซี่แล้วพูดว่าข้ามาขอให้ท่านอภัยให้ข้า ข้าได้ลวงท่านเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เร้นลับ รวมถึงเรื่องพระราชาล่าหมูป่า และไวน์นั้นด้วย ฝั่งเซอร์ซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าเจ้าพูดเรื่องอะไรข้าไม่เห็นจะรู้เรื่องด้วย ซึ่งดูแล้วเหมือนเธอเองจะเป็นคนสั่งให้แลนเซลวางยาโรเบิร์ต แลนเซลก็ตอบไปว่า ตอนนี้ข้าเปลี่ยนไปแล้ว ข้าพบความสงบจากเทพทั้งเจ็ดท่านก็พบได้พระองค์มองดูเราอยู่ ข้าจะสวดให้พ่อของท่าน หลังเขาพูดจบก็เดินจากไป ส่วนทางลอรัสนั้นก็เอาแต่พอดรักกับผู้ชายอีกคนในห้อง ถึงแม้มาเจอรี่จะเข้ามาหา แต่ชายคนนั้นก็ไม่ยอมลุกไปไหน จนมาเจอรี่ต้องไล่เขาออกไป เธอพูดกับลอรัสไปว่าข้าว่าท่านน่าจะระวังกว่านี้นะ แต่ลอรัสก็ตอบไปว่าไม่จำเป็นจะต้องปิดบัง ที่นี่ใครทำอะไรทุกคนก็รู้หมด แถมลอร์ดไทวินก็ตายไปแล้ว ไม่มีใครบังคับให้เซอร์ซี่แต่งงานกับข้าได้หรอก โชคดีของข้าแต่เป็นโชคร้ายสำหรับเจ้า เมื่อเซอร์ซี่ไม่ได้แต่งงานกับข้านางก็จะอยู่ที่คิงส์แลนดิ้งและเจ้าก็จะมีเซอร์ซี่เป็นแม่สามีคอยกีดขวางอยู่ตลอดเวลา มาเจอรี่ก็เป็นกังวลไม่น้อยหากมันเป็นแบบนั้นจริงๆ ตัดภาพกลับมาที่เมืองเพนทอส ทีเรียนก็ยังคงดื่มหนักเหมือนเดิม ลอร์ดวาลิสจึงเข้ามาพูดกับเขาว่า ถ้าท่านอยากตายยังมีวิธีอื่นอีกตั้งเยอะ ไม่จำเป็นจะต้องดื่มหนักขนาดนี้ก็ได้ ข้ารู้ว่าท่านเป็นอะไรมากมายแต่ไม่ใช่คนขี้ขลาด หยุดดื่มได้แล้ว แต่ทีเรียนก็ยังไม่ฟัง เขาถามลอร์ดวาลิสไปว่าเจ้าช่วยข้าทำไม ทั้งที่เราไม่เคยติดค้างกัน ทำไมถึงต้องยอมเสี่ยงชีวิตและตำแหน่งเพื่อข้าด้วย ฝั่งลอร์ดวาลิสที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปตามตรง ว่าข้าไม่ได้ทำเพื่อท่าน ข้าทำเพื่ออาณาจักรต่างหาก เมื่อทีเรียนได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจไม่น้อยและถามไปว่า คนแคระขี้เมาอย่างข้าเนี่ยนะจะกอบกู้อาณาจักร ลอร์ดวาลิสก็พูดมาว่าข้าไม่ได้หมายถึงให้ท่านไปกอบกู้ ข้าเชื่อว่าคนมีพรสวรรค์จะต้องมีบทบาทในศึกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อทีเรียนได้ยินแบบนั้นก็พูดไปว่า เจ้าไปหานักรบคนอื่นเถอะ ข้าไม่อยากจะยุ่งกับเวสเทอรอสอีกแล้ว เขาพูดด้วยความท้อแท้ แต่ลอร์ดวาลิสก็พูดต่อว่าท่านมีคุณสมบัติที่น่าชื่นชมมากนะ มีไหวพริบด้านการเมืองเหมือนพ่อ และท่านยังมีเมตตาอีกด้วย ทีเรียนก็ยังไม่เข้าใจว่าตกลงแล้วลอร์ดวาลิสต้องการอะไรจากเขากันแน่ เขาจึงถามไปตรงๆว่าต้องการอะไร ลอร์ดวาลิสก็ตอบกลับมาว่าข้าต้องการสันติ ความรุ่งเรือง ดินแดนที่ผู้มีอำนาจไม่เอาเปรียบผู้ยากไร้เมื่อทีเรียนได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะทันทีและพูดว่าผู้มีอำนาจเอาเปรียบผู้ด้อยกว่ามานานแล้วถึงได้มีอำนาจยังไงล่ะ เจ้าจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ ลอร์ดวาลิสก็ตอบกลับมาว่าถ้าท่านได้นั่งบนบัลลังก์เหล็ก ท่านจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไหม ซึ่งทีเรียนก็ปฏิเสธทันทีว่าเขาจะไม่มีวันนั่งบนบัลลังก์เหล็กเด็ดขาด ลอร์ดวาลิสก็พูดต่อไปว่าท่านสามารถช่วยให้คนอื่นปีนขึ้นไปนั่งบนนั้นได้นะ เจ็ดอาณาจักรต้องการคนที่แกร่งกว่าทอมเมนและอ่อนโยนกว่าสแตนนิส กษัตริย์คนที่กำราบขุนนางระดับสูง และเป็นที่รักของประชาชน มาพร้อมกองทัพที่แข็งแกร่งและมีสิทธิ์โดยชอบธรรมในบัลลังก์ เมื่อทีเรียนได้ยินแบบนั้นก็นึกไม่ออกว่าจะไปหาคนคนนั้นได้จากที่ไหน เขาจึงพูดปัดไปว่าข้าขอให้ท่านหาเขาคนนั้นเจอก็แล้วกัน แต่ลอร์ดวาลิสก็ตอบกลับมาว่าข้าเจอแล้ว ท่านเลือกเอาเองว่าจะอยู่ที่นี่ดื่มไวน์จนตาย หรือจะเดินทางไปที่เมอรินกับข้าเพื่อพบกับเดนาริสทาเกเรียน แล้วตัดสินใจว่าควรจะสู้อยู่ไหม ฝั่งทีเรียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ยืนคิดอยู่สักพัก แล้วก็ตอบตกลงจะเดินทางไปหาแม่มังกรที่เมืองเมอริน และภาพก็ตัดกลับมาที่เมืองเมอริน ตอนนี้ดาริโอกับอิสดาที่แม่มังกรส่งไปเจรจาที่เมืองยุนคายได้กลับมาแล้ว ทั้งสองเข้ามารายงานแม่มังกรว่านายทาสเมืองยุนคายยอมรับข้อเสนอที่จะอยู่ตามกฎของแม่มังกร ซึ่งแม่มังกรที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมาก แต่อิสดาก็รายงานเธอว่าพวกนายทาสยุนไคขอให้เปิดสังเวียนที่เอาทาสมาสู้กันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้จะเป็นการสมัครใจสู้ของเหล่านักสู้แทน ซึ่งแม่มังกรก็ไม่ยอมเด็ดขาด เธอบอกไปว่าเธอจะไม่ยอมให้ผู้คนต้องมาสู้กันบนสังเวียนเด็ดขาด แต่อิสดาก็เตือนไปว่าหากอยากจะปรองดองก็ต้องยอมให้มีสังเวียน เพราะมันเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณ ไม่งั้นพวกนายทาสอาจจะไม่ยอมรับในตัวแม่มังกร ซึ่งแม่มังกรก็ยังคงยืนยันว่าห้ามเปิดสังเวียนเด็ดขาด อิสดาก็ขัดไม่ได้ แต่พอเธอกับดาริโออยู่ด้วยกัน2ต่อ2ดาริโอก็อยากจะให้แม่มังกรเปิดสังเวียน เขาพูดไปว่าแม่ข้าขายข้าตั้งแต่เด็กข้าได้ไปอยู่กับนายทาสที่ฝึกให้ข้าไปสู้บนสังเวียนข้าฝึกการต่อสู้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้แบบชาวโดทรากีนักฆ่าแห่งปราวอสหรือแม้แต่อัศวินแห่งเวสเทอรอสข้าสู้ครั้งแรกตอนอายุ 16 จากนั้นชื่อเสียงของข้าก็โด่งดังนายทาสให้ข้าเป็นอิสระตอนที่เขาใกล้จะสิ้นใจข้าจึงไปเข้าร่วมกับเซเกนซันหากไม่มีสังเวียนข้าก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้และก็ไม่ได้มาเจอท่านซึ่งเมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็แซวกลับไปว่าเจ้านี่แปลกคนจริงๆถูกจับไปฝึกให้ต่อสู้ตั้งแต่เด็กและรอดตายมาได้แล้วและตอนนี้ก็ยังอยากจะปกป้องสังเวียนนั้นอีกแต่ฝั่งดาริโอก็ตอบไปว่าทุกคนกลัวท่านหมดจนไม่กล้าพูดมีแต่ข้าเท่านั้นที่กล้าพูดท่านได้สร้างศัตรูเอาไว้นับพันทั่วทุกมุมโลกทันทีที่พวกมันเห็นจุดอ่อนพวกมันจะจู่โจมท่านต้องแสดงความเข้มแข็งให้พวกนั้นเห็นที่นี่ตอนนี้แม่มังกรก็ตอบไปว่าก็เพราะอย่างนั้นไงข้าจึงสั่งให้ผู้ไร้มนทินออกลาดตระเวนตลอดดาริโอก็ตอบไปว่าใครที่มีเงินก็สามารถซื้อผู้ไร้มนทินได้ท่านอย่าลืมเรื่องนี้ท่านไม่ได้เป็นมารดาผู้ไร้มนทินแต่เป็นมารดาของมังกรเมื่อแม่มังกรได้ยินแบบนั้นก็เริ่มคิดหนักหากพวกบุตรแห่งฮาปี้ใช้เงินซื้อผู้ไร้มนทินไปเธอก็คงจะลำบากเธอบอกดาริโอไปว่าตอนนี้โดรกอนมังกรตัวที่ใหญ่ที่สุดไม่มีใครเจอมานานมากแล้วมันอาจจะบินไปไกลครึ่งโลกแล้วก็ได้ตอนนี้ข้าคุมพวกมังกรไม่ได้แล้วดาริโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบกลับมาว่าหากท่านคุมมังกรไม่ได้ก็ไม่ใช่มารดาแห่งมังกรฝั่งแม่มังกรที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็ไม่รอช้ารีบไปหามังกรสองตัวที่ขังไว้ในสุสานใต้ดินทันทีเธอเดินลงไปเพียงลำพังในสุสานนั้นมันทั้งมืดและเงียบสงบเหมือนไม่มีมังกรอยู่ในนั้นสักตัวเธอเดินลงไปเรื่อยๆและแล้วโซ่ก็เริ่มขยับและมังกรทั้งสองก็พ่นไฟออกมาพวกมันตัวใหญ่ขึ้นมากและดูก้าวร้าวมากที่แม่มังกรขังพวกมันไว้แม่มังกรรีบเรียกชื่อพวกมันเพื่อให้พวกมันสงบแต่ก็ไม่เป็นผลมังกรทั้งสองยังคงก้าวร้าวและตรงมาหาเธอแม่มังกรตกใจมากจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นตอนนี้มังกรของเธอไม่ฟังคำสั่งของเธอแล้ว ตัดภาพกลับมาที่เดอะวอลจอห์นได้มายื่นข้อเสนอให้แมนส์เรเดอร์ตามที่สแตนนิสต้องการเมื่อแมนส์เรเดอร์ได้ยินแบบนั้นก็พูดมาว่าเขากล้าดีนะที่จะให้อิสระชนไปสู้เพื่อเขาและจะให้อิสระแก่ทุกคนข้านับถือในความคิดของเขาถ้าเขาทำสำเร็จเขาก็คู่ควรจะนั่งบัลลังก์เหล็กนั่นมากกว่าใครหน้าไหนที่นั่งมาเป็นร้อยปีแล้วนะแต่ก็นั่นแหละข้าก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าข้าจะไม่คุกเข่าให้กับเขาเมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจเขาจึงถามไปว่าเจ้าเคยบอกว่าคนของเจ้าสูญเสียไปมากแล้วและเจ้าไม่อยากจะสูญเสียอีกหากเจ้าไม่คุกเข่าเจ้าก็รู้ชะตาของพวกเขาว่าจะเป็นยังไง เมื่อหน้าหนาวมาถึงพวกนั้นจะไม่มีใครรอด ท่านเป็นคนรวมเผ่ามากกว่า100เผ่าเข้าด้วยกัน ซึ่งไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน ท่านอย่าเอาศักดิ์ศรีของตัวเองมาเกี่ยว หากท่านยอมคุกเข่าคนของท่านก็จะยอมไปด้วย เมื่อแมนส์เรเดอร์ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่ามันไม่เกี่ยวกับศักดิ์ศรี คนพวกนี้ติดตามข้าก็เพราะว่าเชื่อมั่นในตัวข้า แต่หากเมื่อไหร่ที่พวกเขาเห็นข้าคุกเข่าทุกอย่างก็จบ ข้าจะไม่มีวันคุกเข่าเด็ดขาด จอห์นที่หมดคำพูดแล้วก็เคารพการตัดสินใจของแมนส์เรเดอร์ พอพระอาทิตย์ตกเขาก็ถูกนำตัวออกมา สแตนนิสก็พูดกับเขาไปว่าจงคุกเข่าให้กับราชาของเจ้าซะ แล้วเจ้าจะไม่ต้องตาย แต่แมนส์เรเดอร์ก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาจะไม่คุกเข่า พวกทหารนำเขาขึ้นไปมัดไว้ และแม่มดแดงก็พูดขึ้นว่า ทุกคนล้วนต้องเลือก ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เด็กหรือผู้ใหญ่ เป็นลอร์ดหรือไพร่ ทางเลือกล้วนเหมือนกัน จะเลือกแสงสว่างหรือความมืด เลือกธรรมะหรืออาธรรม เธอเดินไปหยิบไฟออกมาแล้วพูดว่า ราชามีเพียงองค์เดียว นั่นคือสแตนนิสบาราเทียน แมนส์เรเดอร์คือราชาจอมปลอม จงดูชะตากรรมของพวกที่เลือกความมืด หลังเธอพูดจบก็ทำการจุดไฟเผาทันที แมนส์เรเดอร์ก็ยืนนิ่งๆอยู่บนนั้นไม่ขัดขืนอะไร ทางฝั่งคนเถื่อนที่เห็นแบบนั้นก็บีบหัวใจมาก ไฟค่อยๆลุกขึ้นและเริ่มเผาเขาทีละนิดทีละนิด แมนส์เรเดอร์เจ็บปวดมากแต่ก็ไม่ร้องออกมาสักนิด ยิ่งทำให้คนเถื่อนศรัทธาในตัวเขา จอห์นก็ทนดูไม่ไหวและเดินหนีไป ส่วนทางภรรยาของสแตนนิสที่เชื่อในเทพแห่งแสงอย่างสุดใจ เธอก็ยิ้มดีใจที่ได้เห็นคนอื่นโดนเผา แมนส์เรเดอร์ดิ้นทุรนทุรายอยู่ในกองเพลิง แต่เขาก็ไม่ร้องออกมาสักแอะ โทมันที่เห็นแบบนั้นก็แค้นมาก เขายืนจ้องดูแมนส์เรเดอร์ตาไม่กระพริบ และแล้วลูกธนูก็พุ่งมาปักที่หัวใจของแมนส์เรเดอร์ ทุกคนต่างหันไปมองคนที่ยิง ซึ่งก็เป็นจอห์นสโนว์นั่นเอง เขาไม่อยากให้แมนส์เรเดอร์ต้องทรมาน ฝั่งแมนส์เรเดอร์เองก็จ้องมาที่จอห์นเช่นกัน และเขาก็สิ้นใจพ้นจากความทรมาน ไฟได้ลุกไหม้เผาร่างของเขาอย่างจัง และเรื่องราวก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP แรกของซีซั่น 5 EP นี้อาจจะยังไม่ค่อยเข้มข้น เพราะเป็น EP เปิดตัวของซีซั่น ภาพอาจจะสลับไปมาหลายที่ เพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้แต่ละตัวละครนั้นเป็นยังไงอยู่ที่ไหน แต่เชื่อได้เลยว่า EP ต่อๆไปต้องเดือดอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป